บ๊ายบาย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี พลังมังกร
Double kill.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
พลังมังกร
You have defeated.
มังกรฟาดฟัน
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนเล่นตำแหน่งป่าเบื้องต้นสำหรับมือใหม่หัดเล่นนะครับ จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยครับ skill ที่จำเป็นในการเล่นตำแหน่งป่านั้นก็คือ skill Punish นะครับ เหตุผลที่จะต้องใช้ skill Punish นั้นก็คือ เราจะสามารถออกไอเทมที่จำเป็นในการเล่นตำแหน่งป่าได้นะครับ ไอเทมป่าเหล่านี้ก็จะให้ความสามารถตามประเภทของฮีโร่ที่เรานำมาเล่นในตำแหน่งฟาร์มที่แตกต่างกันนะครับ ไอเทมป่าชิ้นแรกคือ Soul Reaver นะครับ เป็นไอเทมสำหรับป่าสายโจมตีที่ต้องทำ damage รุนแรง ไอเทมนี้จะเพิ่มพลังโจมตีมากขึ้นตามจำนวน stack ที่เราเก็บได้นะครับ ต่อไปขวานเลวิทาน เป็นไอเทมสำหรับป่าสายถึกที่จะต้องยืนในวง fight นานๆ การออกไอเทมนี้จะทำให้เรามีพลังชีวิตมากตามจำนวน stack ที่เราเก็บได้ ธนู Firestorm เป็นไอเทมป่าสำหรับป่าสายตีเร็ว การออกไอเทมนี้จะเพิ่มความเร็วการโจมตีตามจำนวน stack ที่เราเก็บได้ ดาบโลกิเคิร์ส เป็นไอเทมป่าสำหรับป่าสายเวท ไอเทมนี้จะเพิ่มพลังเวทตามจำนวน stack ที่เราเก็บได้ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเกมกันเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับ โอเค ก่อนอื่นนะครับ เล่นการเล่นป่าเนี่ย เราก็ต้องเอา skill Punish มานะฮะ แล้วก็เราต้องฟาร์มนะฮะ เพื่อเก็บ stack ในการออกไอเทมนะฮะ ก่อนอื่นเลยเราก็ไปที่ blue กันเลย ส่วนใหญ่นะครับ มือใหม่ผมแนะนำให้เริ่มที่ blue นะ เพราะว่ามันจะจบได้ง่าย โอเค ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ รอ รอฟาร์มแบบฟ้านะครับ buff ฟ้าจะเกิดในสามสิบวินาทีพอดีนะครับทุกคน ก็ตีได้เลย โอเค ตอนนี้เพื่อนเขามาช่วยตีแล้วฮะ โอเคครับ เราก็ฟาร์มไป ตัวละครที่ผมเล่นก็คืออ้อยนะฮะทุกคน อ้อยก็จะมี damage รุนแรงมากก็คือช่วงต้นเกมนะฮะ อันนี้เราก็ฟาร์มตัวเล็กไป โอเคนะครับ ก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ พยายามเก็บให้หมด การเล่นป่านี้เราต้องเป็นตัวเดินเกมนะทุกคน พยายามรีบทำเกมให้เร็ว โอเคครับ ตอนนี้ผมเห็นว่าเขามา invade buff แดงผมแล้วนะ โอเคฮะ เดี๋ยวผมต้องไปแท็กกลางแล้ว ผมคิดว่าผมต้องไปเอา buff แดงก็คืนอุ้ย ตอนนี้มีไฟนะครับทุกคน เอามันก่อน เออ เออ เรียบร้อยนะฮะ แพนด้าเก็บไปได้ โอเค ตอนนี้ผมคิดว่าผมจะเข้า buff แดงมาเลย โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตี buff แดงหมดเลยนะ เพราะว่าเขา invade buff แดงแล้วเราพยายามดูแผนที่นะฮะเรียวมะเขาอยู่ข้างล่าง อ่า ตอนนี้เรียวมะเขาโผล่แล้วเราก็ตีได้ชิวๆเลย เอาตัวเล็กเลยนะครับ เดี๋ยวนี้เขาน่าจะเดินมา แต่ว่าแพนด้าเขา รอมาให้อยู่ โอเคครับ เราได้สองตัวนะฮะ เราก็ไม่ได้เสียอะไรมาก คุ้ม อันนี้คลิปในตรงนี้ก็สามารถเอาได้นะทุกคน หรือว่าจะให้ป่าเราให้ mage ก็ได้นะครับ โอเค ตอนนี้เราต้องรอ mage แต่ว่า mage เขาไม่มาเราก็เคลียร์เลยนะฮะ ตอนนี้ข้างล่างเริ่มมีประเด็น เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันที่ อ่า มังกร มังกรใหญ่นะฮะ โอเค ตอนนี้ carry เขาอยู่ตรงนี้เรารอดักนะฮะ ตอนนี้เขาอยู่ข้างล่างสามนะฮะ ต้องรอดักเขา โอเค ตอนนี้เขาจะเปิดมังกรไหม เราเราลองเช็คดูก่อนนะฮะ เขาไม่เปิดนะฮะ ตอนนี้ตอนนี้เขาอยู่เยอะนะฮะ อยู่จากใน minimap เขาโผล่ข้างล่างตรงเราสี่ตัวนะฮะทุกคน อ่า ตอนนี้เพื่อนเราเก็บ dark ให้แล้ว เราก็เคลียร์กลางเลยฮะ เดี๋ยวเราเราไปเล่นกับเพื่อนนะฮะ ตอนนี้ mage เราจะมาเติมนะฮะ ตอนนี้เราก็เปิดเลยฮะ ไปแล้วโอ้ยไม่ถึง โอเค ถอยมาก่อนฮะ ตอนนี้เราต้องดูสถานการณ์ ตอนนี้ ulti เอามาก่อนฮะ เดี๋ยวเราจะรอลาดมังกรนะฮะทุกคน ตอนนี้เรามี punish นะ คอยโหลด skill ให้ดี โอเค เรามองเลือดมังกรได้ดีนะฮะ โอเค น้อยแล้วกด เออ โอเคลาดได้นะครับทุกคน สวยแล้ว ทีกลับมาตั้งหลักก่อน เพื่อนบอกแต่ว่า เราไม่มี ulti นะ เราเล่นยากนะฮะ ในอ้อยนี่เป็น ulti ของอ้อยเนี่ยคืออมตะ นะฮะทุกคน ถ้าไม่มีนี่มันจะเล่นลำบากนะฮะ เราต้องรอดู บอกให้เพื่อนรู้ว่า ulti เราจะ cooldown นะฮะ เดี๋ยวเราก็มาฟาร์มก่อน โอเค ตอนนี้น่าจะเข้าได้แล้ว เลือดน้อย ได้ตัวหนึ่งเฮ้ย เร็ว ไม่ถึงนะฮะทุกคน ผมกลัวว่าจะมีคนมา พอก่อน โอเคอึช ต่อไปเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ อันนี้เราโหนสลิงพลาดนะ <laughs> เขินเลย โอเค เราก็ฟาร์มต่อไป พยายามฟาร์มนะครับ แล้วก็เก็บ object มังกรใหญ่ มังกรเล็ก นะครับ พยายามเก็บ object ให้เพื่อน เพื่อนจะเล่นง่ายขึ้นนะครับ การเก็บมังกรใหญ่เราก็จะฟาร์มเร็วขึ้นนะฮะทุกคน ส่วนการเก็บ Dark Slayer ก็จะมี minion มานะฮะ ตอนนี้มีประเด็น เราน่าจะเล่นได้นะฮะตรงนี้ แพนด้าเขาเล่นไหมเล่นเราก็เล่นเลยฮะ โอ้ ตอนนี้เขาลงเยอะนะฮะ เราเล็ง carry ไปก่อนฮะ โอเค ไปตายสิครับ โอเค ตอนนี้เราต้องไปปิดเพื่อนนะ ต้องช่วยเพื่อน เพื่อนน่าจะไม่รอดนะครับ เราน่าจะฆ่าได้ไหม ต้องฆ่าได้แหละ เอาเอาสุดนะฮะ ถ้าเขาเข้าป้อมก็พอ โอเคครับ อย่าฝืนเล่น โอเค เราเราเคลียร์ creep ก่อนนะฮะ ถ้า mage เขาไม่อยู่เราก็เคลียร์ให้ได้ ตอนนี้ mage เขามา เราก็กลับไปฟาร์มก่อนนะทุกคน โอเคก็ไม่มีอะไรมาก ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เราเก็บ object นะฮะ reset ฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ จะสังเกตได้ว่า stack ดาบฟาร์มของเราเนี่ย Soul Reaver ของเราเนี่ยจะขึ้นทุกครั้งที่เราฆ่า monster ป่าได้นะครับทุกคน พยายามฆ่า monster ป่า โอเค เพื่อนเล่นเราก็เล่น อันนี้เข้าสุดได้เลยครับ เรามี ulti โอเค ออกมาได้
Your team has destroyed a tower.
โอเคฮะ ก็พยายามฟาร์มไปเรื่อยๆ ทุกตัวที่เป็น monster ป่านี้เราสามารถฆ่าได้หมดเลยนะฮะ ตอนนี้เรารวมกลุ่มนะแพนด้าเขาจะเล่นกลาง เห็นแพนด้าลงไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปเคลียร์บอลให้แพนด้า แพนด้าน่าจะลงไป gank นะฮะ จริงๆจังหวะนี้ผมก็น่าจะควรไป gank แต่ผมว่าผมน่าจะได้ป้อมจังหวะนี้ ก็เลยคิดว่าตีป้อมก่อนดีกว่า ulti ออกมาจะโดน damage นะฮะ ตอนนี้เรียมะมากลับเลยฮะ ป้อมแตกไหมแตกไหมนะแตกโอเคครับ ตอนนี้ก็เพื่อนเราโดนข้างล่างนะ เราต้องไปเคลียร์กลางให้เพื่อน แล้วก็รีบลงไปเล่น ตอนนี้แพนด้าเขาเล่นได้นะ แพนด้าได้สอง double kill นี่เราก็ขู่เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้เราเงินเยอะ เราสามศูนย์แล้ว เราพยายามอย่าตายนะตอนนี้ เพราะว่าเราจะโดน shutdown โอเค น่าจะ รอดไปเดี๋ยวมา โอเค ตอนนี้เอา Dark Slayer เลยฮะ ครับ ก็ตีไป คอยดู map ไว้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรครับ ตีไปเรื่อยๆ โอเค แพนด้าเราจะตายไหมนะ โอเคครับ เก็บแล้วก็ไปเคลียร์บนฮะ แพนด้าเขาไปเดินเกมกับเพื่อนนะฮะ เราก็พยายามเคลียร์ creep หน้าที่เรามีแค่ล้วง carry กับการเก็บ object นะฮะ พยายามทำ fight นะฮะ มี fight เราต้องรีบไปเติมให้เพื่อนนะ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาฟาร์มครับ รีบฟาร์มนะ stack ของดาบฟาร์มเราอ่ะ มันจะตันแค่สามสิบนะฮะ ก็พยายามรีบฟาร์ม ป่านี้ก็จะหาเงินจากการที่เราฟาร์ม buff แดง buff ฟ้าไปเรื่อยๆนะฮะ buff ฟ้านะครับ ก็จะให้รี mana ลด cooldown กับรี mana นะฮะ ส่วน buff แดงก็จะเผาไหม้นะฮะ พร้อมกับมี slow ในตัวนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็เล่นเลยฮะ ต้องได้สักตัวนะฮะตอนนี้ โอเค นั่นเรียวมะเสร็จเรียบร้อย ulti นะฮะ โอเค เรียวมะไม่ตาย เอาเรียวมะตายนี่นะ <laughs> เมื่อกี้มันเฉียดฉิวไปนิดเดียว โอ้โห นี่ผมพลาดนะ จริงๆผมจะพุ่งไป โอเค ต้องรอนะฮะ รอเพื่อน เพื่อนจะเล่นไหม โอเค เดี๋ยวผมไปเอา buff ฟ้าเขาเลยดีกว่า นะ ตอนนี้ การเวท buff ฟ้าฝ่ายตรงข้ามก็จะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนะฮะ มีเล่นยากมากขึ้นนะฮะ โอเค ตัวนี้เราน่าจะได้เพราะเขาเป็น carry โอเคครับ ตาย ไม่ตายเลยนะ นึกว่าตายแล้วนั่น โอเคครับ ทำ wave creep ตอนนี้เขาโผล่แล้ว เราก็รีบไปกันฮะ จังหวะนี้ โอ้ เจอ โอ้โห ผมน่าจะไม่รอดในจังหวะนี้ โอ้โห เรียบร้อย นั่นตาย โอเคครับ โอเคครับแล้วเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมครับ เวลาเราตายเราก็รีบทำเกมนะฮะ ตอนนี้เขาโผล่บนสอง carry นะฮะ เราเล carry ก่อน โอเคครับ ปึ๊บ เรียบร้อย ตายสอง โอเคครับ ได้ double kill ไป ก็นั่นแหละฮะ พยายามเล็ง carry ก่อนนะฮะ เล็งตัวบางๆก่อน เพราะว่าเราจะทำ damage ได้กับเขาเยอะมาก ตอนนี้เราก็เนี่ย พยายามเปิด dark นะฮะ เขาเห็นเรียมะนะฮะ เราพยายามดูเขาไปนะ เราก็เล่นเลย อันนี้เราน่าจะตามทัน โอเค แล้วเขาน่าจะตายนะจังหวะนี้ โอเค โดนยกนะฮะ กลับมาเคลียร์กลางก่อนนะฮะทุกคน ต้องดูเพื่อน ตอนนี้เพื่อนเข้าไปแล้วนะฮะ ต้องตามเพื่อนไหม โอเค เช็ค ตอนนี้เราเห็นเลสเขาขึ้นเราก็เล่นเลยฮะ เก็บฟ้าฝ่ายตรงข้ามได้เยอะ เขาก็จะเล่นยากมากขึ้น ป่าเขาก็จะเล่นยากมากขึ้นนะ ถ้าป่าเขาไม่ได้ฟาร์มนะฮะ อันนี้เป็นทริคเบื้องต้นสำหรับมือใหม่นะฮะ ก็พยายามเล่นตาม ตามนี้ไปก่อนนะฮะ ยังไม่ได้ลงลึกรายละเอียดอะไรมาก ผมก็เล่นไปนะฮะ พยายามเก็บ object ให้เพื่อน พยายามโซนให้เพื่อนนะครับ โอเค ได้ dark แล้ว ตอนนี้เขามาแล้วฮะ เราน่าจะเล่นได้ น่าจะตายไหม เอ้ย โอ้โห เขาลงมานะฮะ เราน่าจะไม่รอด โอเค อย่างนี้ยังไงครับ ยังไง ตอนนี้ก็เล่นนะฮะ ตอนนี้เขาโผล่มาสามนะฮะ เราน่าจะเล่นไม่ได้นะฮะ รอเพื่อน โอเค เอาแดงเขาเลยฮะ พยายามรัด รัดได้ก็รัดเลยนะฮะ โอเค ตอนนี้เราเห็นว่า จูเนียร์เล่นเลย เราก็ชนเลยฮะ ตรงนี้น่าจะได้หมดนะฮะ โอเค เขาตายหมดสามตัวนะฮะ ตอนนี้เขาลึกเกินนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็พยายามเคลียร์ creep นะฮะ ดันป้อม พยายามทำทุกเลนนะฮะ เห็นเพื่อนไปทำเลนนู้นแล้วเราก็ลงไปทำเลนล่างก็ได้ ตอนนี้ carry เขาโผล่บนนะฮะทุกคน สองตัว เราน่าจะ โอ้โห ตอนนี้ย้อนเราตาย ฟ้าเราขึ้นนะฮะ เราลงไปทำเลนล่างก่อนดิ
คนอ่อนแอเท่านั้นแหละที่ต้องหวังพึ่งแต่คนอื่น
เพื่อความได้เปรียบนะฮะ เขาน่าจะลงมากันไม่ทัน เพราะก็เขาตายสามนะทุกคน โผล่กลางสองเนี่ย ผมจะเอาป้อมนี้ โอเค น่าจะได้นะฮะ โอเคครับ ได้แล้วก็ถอยเลย เอ้ย แกเขาดึงโดนนะทุกคน ตอนนี้เราเข้าได้นะฮะทุกคน เล่นเลย ปึ๊บปึ๊บ มี ulti โอเค ตาย โอเค ตอนนี้เราก็ถอยเลยนะครับ ถ้าเราไม่มี ulti เราก็ถอย ถ้าเราไม่มี skill เอาตัวรอด เราก็ต้องอย่าเพิ่งเข้านะฮะ ต้องใจเย็นๆเล่นป่านะฮะ โอเค เอา เอาตัวบางๆไว้ก่อนนะทุกคน เล่น carry นะฮะ mage เขาแข่งนะทุกคน อันนี้เขาตายแน่นอน ไม่น่ารอด โอเค ตอนนี้เรารอดนะฮะ เหลือนิดนึง โอ้โห ปาฏิหาริย์ โอเค ก็กลับมาดูเลือดนะฮะทุกคน ตอนนี้เราน่าจะกลับบ้าน
มังกรฟาดฟัน
อืม ผมฟาร์มก่อนดีกว่า โอเคฮะ skill หนึ่งของอ้อยนะครับ มันสามารถดูดเลือดได้นะฮะ ยิ่งเราฟาร์มเลือดเราก็จะเด้งนะฮะทุกคน เราสังเกตได้ โอเค เก็บรูนเลือด โอเคครับ เลือดเรามีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ตอนนี้ยอนเขา จะตีมังกรฮะ เราก็ รอดักก่อน เห็นเราเห็นเทลขึ้นมาตัวเดียวนะฮะ เทลน่าจะตายจังหวะนี้ โอเคครับ โอเคไม่ตาย โอเคครับ เดี๋ยวเราหนีก่อน น่าจะหนีไม่รอดหรือเปล่านะ ไม่รอด โอเคครับ ย้อนได้ฮะ จริงๆเมื่อกี้ จังหวะเมื่อกี้ผมน่าจะเอามังกรกับยอนนะฮะ แต่ผมเห็นเทลตัวเดียว ผมก็เลย ลองเสี่ยงไปดูนะฮะ สรุปแล้วเซเนียลเขาก็ลงมาช่วยนะฮะ ตอนนี้กลางก็ กำลังมีประเด็นนะฮะ เราต้องรีบไป
An enemy has been defeated.
ตอนนี้แพนด้าเขาก็น่าจะปิดทันนะทุกคน
สำหรับไอริ เออ อยากให้เฉยๆไม่มีอะไรหรอกนะ
อ่า เทลอยู่ข้างหลังนะฮะ เทลยังไง อ๋อ โดนย้อนฆ่านะฮะ โอเค ตอนนี้เข้าเลยฮะ เข้าตัวหลังเลย เพราะเขาไม่น่ารอดอยู่แล้ว โอเค นี่น่าจะไม่รอดนะฮะ โดนแพนด้าเรียบร้อย เสร็จครับ โอเค เนี่ย ตอนนี้ก็น่าจะจบแล้วนะทุกคน วาร์ปใส่นิดนึง <laughs> เมื่อกี้ต้นเกมแพนด้าเขาโดน โดนวาร์ปใส่นะ เดี๋ยวผมก็เลยวาร์ปช่วยทุกคน โอเค น่าจะจบกันแล้วนะฮะ การเล่นป่าก็ไม่ยากครับ มีแค่เราต้องฟาร์มทำให้เพื่อนเล่นง่ายขึ้นนะฮะ โอเค ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับการสอนเล่นป่านะฮะ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ สวัสดีครับ